อ่าสวัสดีครับทุกคนอ่าอ่าวันนี้จะพามารีวิวอ่า คิวรถตู้เนาะอ่าที่แถวแถวหมอชิตนะครับผม อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับอ่ะพอเดินเข้ามาปุ๊บนี่ก็จะเป็นส่วนประชาสัมพันธ์เนาะอ่าอันนี้ก็จะมีป้ายบอกนะครับผมว่าฝั่งนี้จะไปอาคารไหน แล้วก็อาคารไหนจะเป็นของภาคไหนครับเป็นรถสายไหนนะครับผมอ่านี่นะครับ ฝั่งซ้ายก็จะมี B มีศูนย์อาหาร ฝั่งขวาจะมีเซเว่น อ่าแล้วก็จะเป็นภาคตะวันออกนะครับฝั่งขวาอ่าแล้วก็อาคาร A ฝั่งซ้าย นี่นะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะพามาดูฝั่งซ้ายก่อนเนาะอ่ามาดู อ่า พวกร้านอาหารก่อนเลย <laughs> ของผมนี่คือยังไงก็ต้องไปที่ร้านอาหารก่อนนะครับ ต้องอิ่มท้องไว้ก่อน <laughs> นี่ครับเขาก็จะมีทางเดินอย่างเงี้ยทางเดินไปเรื่อยๆครับผม อ่าฝั่งขวามือที่เป็นสีส้มๆนี่ครับอ่านี่ก็จะเป็นคิว รถตู้ อ่าคือไปเข้าเข้าไปซื้อตั๋วครับ แต่ว่าเรา ไปที่ โรงอาหารก่อนว่ามีอะไรกินบ้าง นี่นะครับก็เดินตามทางเลยมีห้องนงห้องน้ำก็มีนะครับโอเคอยู่ อ่าก็สะอาดดีอยู่มีแม่บ้าน เอ้ย ทำน่าจะทุกชั่วโมงครับนี่นี่นี่จะเป็นอาคารอาคาร A ที่ซื้อตั๋ว เดินไปเรื่อยๆครับ นี่ครับทางเดิน ผมมาถึงนี่ประมาณสักเจ็ดโมงยี่สิบครับผม คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อ่าก็เป็นวันอาทิตย์ ช่วงเช้าๆไม่ค่อยจะมีคน แต่สายๆน่าจะเยอะอยู่ นี่นะครับพอมาสุดทางปุ๊บเนี่ย ก็จะเจอเป็นโซน ร้านขายอาหารเนาะอ่านี่นะครับผม แต่ผมยังไม่ได้กินนะครับเช้านี้ เพราะว่าเวลากินเข้าไปแล้วเวลาขึ้นรถแล้วมัน ผะอืดผะอมครับจะอ้วก อ่านี่นะครับผม อ่า มันจะมีโซนอาหารหนึ่งโซนปุ๊บอ่ะแล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆครับผมอ่านี่มันจะมี เซเว่นอยู่ตรงท้ายเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเดินเข้าไปดูครับผม ตรงท้ายนี่ก็จะมีพวกเซเว่น อ่าก็จะมีอันนี้ก็จะเป็น ช่องคิวรถตู้ที่เขามาจอดกันนะครับ นี่ครับก็เรามารอตามโซนอ่าจะมีเซเว่น ถัดจากเซเว่นนี้ก็จะมีโซนร้านอาหารอีกโซนหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปดูเนาะว่ามีอะไรกินบ้าง เขาขายอะไรบ้างเผื่อทุกคนมาก็เจอ จะมารอรถตู้ก็จะมากินโคงกินข้าวก่อนเนาะก่อนที่จะขึ้นรถตู้นะครับ อ่านี่นะครับผมอ่า ก็จะมีโต๊ะ เยอะอยู่นะครับที่ให้นั่งก็จะมีหลายร้านอยู่ครับเนาะมีก็มีอาหารเยอะอยู่ครับมีข้าวแกงข้าวหมูอะไรเงี้ยก็มีครับ <coughs> นี่ครับ กับข้าวก็เป็นทั่วๆไปเนาะ นี่ครับข้าวแกง นี่จะเป็น ข้าวหมู นะครับ เช้าเช้าจะมีประมาณนี้อ่ะ นี่ครับ ภาพรวม ก็ถือว่าสะอาดสะอ้านโอเคนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นที่จอดรถคิวของรถตู้นะครับผม อ่าโอเคคราวนี้เรามาดูฝั่งขวามือกันบ้างดีกว่าเนาะ ฝั่งขวามือก็จะมีก็จะมีอาคารซื้อตั๋วตาม ภาคเนาะที่เขาเขียนติดป้ายไว้นะครับผม แต่ละอาคารอาคารนะครับ นี่นะครับนี่จะเป็นอาคาร C นี่ครับเดิน อาคาร C เดินไปเรื่อยๆครับผม ฝั่งนี้ไม่แน่ใจว่ามีของกินอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ก็เดินตามทางไปเรื่อยๆครับ อืม ครับ เดินมาเรื่อยๆผ่านอาคาร C ปุ๊บอ่านี่จะเป็นอาคาร D นี่ครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับผม ก็เดินตามทางมาเรื่อยๆเนาะ สุดแล้ว มีอะไรบ้าง อืม ฝั่งนี้ก็จะมีเซเว่นครับผม จบด้วยเซเว่นก็ไม่มีอะไรแล้ว เซเว่นก็จะมีหัวท้ายเนาะเออแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะไม่มีร้านอาหารมีแค่เซเว่นอย่างเดียวอ่านี่ครับของผมก็จะไปชนไปพัทยานะครับผมเนี่ยผมก็ซื้อ ผมมารออยู่ที่ชานชาลาที่เจ็ดสิบนะครับผม นี่นะครับอยู่ฝั่งนู้น ต้องรอครับรถออกสายๆหน่อย โอเคครับผม วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ